Muss diese Gitter wegnehmen, weil sie muss Sand in Natur und dann später Gitter Haare lecken. Weißt wegen diese Sand ist so tief. Ja. Man kann Gitter wegnehmen. Wenn Gitter weg, Sand in Natur,
ถุงไพ่เอาถุงไพ่ห่อเข่าไหม
dann nachher Gitter wieder Haare.
ถุงห่อเข่าไหม
ไว้ไว้ใช้เราไว้เดี๋ยวเราบันไว้ห้องดีก่อนบ่ มันได้ฮอดใส่นี่ ถือขีดปูนมันไม่ติดบ่
อืม
ถอดว่าก็ได้รัก
บักจกงัดกึดขึ้นรถเหรอ
เดี๋ยวผมมีลวดครับ
มา
จัดลวดก่อน
อันแนวก่อขึ้นเด้
อืม ติดลวดครับลวดมัดไว้
อืม เมื่อกี้มันเจ้าของน้ำมีน้ำอยู่บ่ ในห้องน้ำมีน้ำอยู่บ่ ฮะ บ่เอาผู้ใดเข้าเฮ้อมาหนึ่งเขาก็ บ่ โอ้ เอาขอวานผู้เจ้ามาเป็นผู้หญิงมาสองคนมาสามติ เอาติข่อยละบ่ได้สังข่อยละนึกว่ามีสองคน ข่อยนึกว่าเป็นเจ้าสนอกไปเข้า โซหัด มาละ โอ้ยตาย โซหัดมาละ
มันลืมนะ รูตัน รูตัน
<laughs> อ๋อ
นี่ตลอดเลยนี่
อ๋อนั่นตันติลูกอันการติ
ครับ
ง่ายก็เก่าตลอดมือที่แรกมาเฮ็ดว่ามันได้กี่อิฐหกก้อนเนาะ เบิดมือ
เมื่อมือได้พบก่อน
<laughs> เอาอยู่แหลนๆอยู่ตรงนั้น ได้อิฐหกก้อนไว้
ที่จริงมีเลยบ่ครับนี่
ฮะ
ที่จริงมีเลยบ่
สีจริงยังพาได้ไปเอามาแต่ว่าว่าเขาถามเจ้าว่าคันขาวเนี่ยมันมีขาวเดียวเลยบ่แค่แค่เป็นสีอันด้านกับสี
เออ
นั่นมันบ่
ครับ
พอเขาบ่จักนะ
แต่ว่ามันใส่มันใส่สีเงาดิ ผนังนี่กึ่งเงานะ
ส่วนมากสิเป็นคือเงาแม่นบ่
ครับ
บ่
เพราะว่าทั้งเครื่องใส่สีด้านสีฟ้าเพราะว่าครับ
สีด้าน สีขาวด้าน เออ เออข้อยสิอั่น บ่คันสมมุติว่าคันเจ้าสิได้
ตัวนี้มีแล้วบ่ซั่นนะ
อันนี้มีแล้วนี่ เอ้าเอออันนี้มีอันมีแล้วสีสีสีจริงสีหยังหั้นนะ
โอ้ ครับ
เอามาแล้ว แต่ว่าสีขาวนี่บ่ทันได้เอามานะ
ขายดูด้วยสังกา
อันให้ระบบว่าสั่น เออเออสั่งแล้วแซ่น
ยืมก็เด้อจักสองมือสามมือเพื่อกัน
เออยืมซะก่อนได้สองมือพนนะ เอาเอาหูใส่หูอีกแล้ว
แต่ว่ามื้อเจ้าสิได้ทาสีสีรองพื้นนี่จักลำนี่จั่งใด
เที่ยวเดียวแล้วครับ
บ่วันนี้ก็สิสีจริงเล่นบ่สีจริงก็สิได้พ่นคือกันแม่นบ่
คนนี่แหละ
อ๋อ
แม่ก็สิโอ้โหสิได้คือกัน
เออ
หนึ่งบ่แล้ว
มันสิบ่เจ็บเขาเจ้าสิบ่แทงเขาเจ้า ถ้าเขาเจ้า
พี่สร้างได้เลยอยู่
เคลียร์ออกว่ามันแตกเลย
เก้าสิบห้าของมีเศษได้ เก้า
เสร็จแล้วนะยกเหลือ
เก้าสิบห้าเก้าสิบห้าสองหนึ่ง ยี่สิบห้า เต็มแต่ว่า ได้อยู่
กินกับข้าวต้มขนมก็บ่ได้ว่าสิสนใจกินสิซื้อ ของเล่นผู้นี้เนี่ยเดี๋ยวก็พอหนูพอแล้วแม่ หนูพอแล้ว เอาอีกบ่ไม่ ถ้าแต่ว่าไม่นะเดี๋ยวไปจับใส่มือให้ได้ดีแม่นตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาแล้วเข้าตาแล้วทีนี้เอาเอา เอา
ใช่ค่ะป้าเดี๋ยวไปหาหมอ
อืม
ได้
อย่าเล่น
โอ้เข้าตา
ถ้าใช่ค่ะป้าเดี๋ยวไปหาหมอคุณหมอเลย ใช่
ไปหาหมอไหม หาหมอไหม โอ้ยไปหาหมอของอาจารย์เนี่ยแต่ไปเห็นด่างหมอ มาแม่มาถึงให้
ข่อยวันเจ้าคนยาวแล้ว ตำใจไป ให้ห้องหมดแล้ว <laughs> ค่อยบอกว่าข้าวเดียวแล้ว
เอาเบ้าเคียงไว้เพิ่นยืมแหน่มือเพิ่นสิได้อยู่นี่อีกโดนอยู่เด้ฮะ
<laughs>
โอ้โหสันบ่